สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์ ปั้นคุ้มค่ะ เป็นจิตอาสามาจากโรงเรียนหนองโพพิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภัลดา ห่วงปิ่นค่ะ เป็นจิตอาสามาจากชุมชนบ้านหนองโพค่ะ หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนปิยโชติค่ะ
เหมือนกันเลย
หลวงพ่อเดิมท่านเป็นชาวบ้านหนองโพโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันพุธที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2403 เป็นบุตรชายคนแรกของนายเนียม และนางผู้มณี ในวัยเยาว์ท่านไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน เมื่อเติบใหญ่ท่านได้ช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา ลักษณะเด่นของท่าน ท่านชอบใช้ผ้าขาวม้าโพกศีรษะ ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่ชอบเที่ยวเล่นกับผู้ใด เมื่ออายุครบบวชได้อุปสมบทเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2423 ที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้วเป็นพระผู้อุปัชฌาย์ค่ะ ท่านได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพ เล่าเรียนหนังสือ เรียนพระปริยัติธรรมกับหลวงตาชม เรียนวิชาอาคมกับสงฆ์และฆราวาสตลอด 7 ปีนักษัตร ให้สมแก่ที่ท่านไม่ได้เล่าเรียนมาตั้งแต่เยาว์วัย ท่านเรียนจนท่านได้เป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง ต่อมาภายหลังท่านเลิกเทศน์ด้วยเหตุผลที่กล่าวไว้ว่า มัวแต่เทศน์สอนคนอื่นเขา แถมยังเอาสตางค์เขาเสียอีก ต้องหันกลับมาสอนตัวเองเสียที เมื่อเลิกเทศน์ท่านได้เดินทางไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล ปีพ.ศ. 2435 หลวงพ่อเดิมได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ท่านได้นำวิชางานการช่างที่ติดตัวมาบูรณะวัด สร้างโบสถ์ หมู่กุฏิศาลา และยังออกบูรณะวัดอื่นๆอีก 30 วัด ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี พิจิตร พิษณุโลก โดยมีช้างมากกว่า 20 เชือกช่วยท่านทำงาน หลวงพ่อเดิมท่านจัดให้มีการศึกษาเล่าเรียนขึ้นภายในวัดหนองโพ มีทั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม สอนอ่านเขียน สอนดนตรีระนาดพิมพาทย์ สอนลิเกสอนโขน หากเด็กคนไหนที่ไม่ชอบศึกษาเล่าเรียน ท่านก็จะให้ฝึกเลี้ยงช้างเลี้ยงม้า ฝึกการช่างอยู่ภายในวัดค่ะ ปีพ.ศ.
2457 หลวงพ่อเดิมได้รับพักยศเป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์จากรัชกาลที่ 6 แต่ว่าท่านไม่ได้เดินทางไปรับด้วยตนเอง จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนไปรับมาให้ หลวงพ่อเดิมยังให้ลูกศิษย์เรียกขานท่านว่าหลวงพ่อเดิมดังเดิม โดยที่ท่านไม่ได้ยินดีในยศศักดิ์ใดๆ ในสมัยหลวงพ่อเดิมเกิดสงครามใหญ่ถึง3ครั้ง คือสงครามโลกครั้งที่1 สงครามอินโดจีน ปีพ.ศ. 2482 และสงครามโลกครั้งที่2 ในสมัยสงครามอินโดจีน ฝรั่งเศสที่เข้ามายึดรัฐฉานเชียงตุง ทหารไทยมณฑลที่ 4 ค่ายจิรประวัติ ถูกสั่งให้เป็นทัพหน้าไปสู้รบกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ทหารไทยจึงมาขอผ้ายันลอยเท้าจากหลวงพ่อเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ แต่แรกหลวงพ่อเหยียบผ้ายันครั้งละผืนครั้งละผืน แต่เมื่อทหารไทยมามาก หลวงพ่อเกรงว่าจะไม่ทัน ท่านจึงให้ลูกศิษย์ที่ชื่อนายพีแสงจันทร์นำน้ำครามมาทาใต้ฝ่าเท้า เอาผ้ามาวางซ้อนกันครั้งละหลายๆผืน ท่านวางเท้าลงบนผ้า ใช้คาถานปัตตรอด ตบเข่าเพียงฉากเดียว ลอยเท้าติดตั้งแต่ผืนแรกจนผืนสุดท้ายเสมอกัน ทหารไทยได้รับชัยชนะ ชื่อเสียงของหลวงพ่อโด่งดังไปทั่ว ผู้คนเงินทองหลั่งไหลเข้าวัด แต่หลวงพ่อท่านไม่ได้ยินดีในเงินทองเหล่านั้น ท่านจึงให้นำไปใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมทั้งสิ้น เมื่อหลวงพ่ออายุราว 90 ปี ท่านมีอาการชราภาพ ลูกศิษย์เป็นห่วงไม่อยากท่านรับกิจนิมนต์ใดๆ แต่เมื่อวัดอินทาราม มานิมนต์ให้หลวงพ่อไปเป็นประธานในการสร้างอุโบสถ ท่านก็ไม่ได้ขัด ด้วยหวังจะกลับไปสนองคุณ หลวงพ่อแก้ววัดอินทาราม ที่เป็นพระผู้อุปัชฌาย์ให้ เมื่อกลับมาจากวัดอินทาราม หลวงพ่อเดิมมีอาการอาพาธหนัก ลูกศิษย์เยียวยาอย่างใดก็ไม่ได้ดีขึ้น 22 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2494 เกิดเหตุอัศจรรย์ ช้างของหลวงพ่อที่ทำงานอยู่ทางในป่า ต่างดื้อดึงขึงขังจะกลับวัด ควานบังคับอย่างไรก็ไม่อยู่ เมื่อกลับมาถึงวัด ก็พากันเดินวนเวียนรอบกุฏิของหลวงพ่อ ราวกับมันหวงหาหลวงพ่อยิ่งนัก เวลาราวบ่าย 3 โมง หลวงพ่อลืมตาขึ้น ถามถึงระดับน้ำในสระ ลู ลูกศิษย์ตอบว่า หากฝนไม่ตกอีก2-3วันนี้ คงไม่มีน้ำใช้เป็นแน่ หลวงพ่อ หลวงพ่อสั่งให้ลูกศิษย์เอาผ้ามาคล้องท่าน ประคองท่านนอนลง ท่านเอามือประสานกันไว้ที่หน้าอก หลับตาเจริญภาวนากสิณแห่งความเมตตา จากท้องฟ้าที่สว่างโล่งกับมืดครึ้ม ฝนตกลงมาอย่างหนักราว1 ชั่วโมงเศษ เวลาราวบ่าย 5 โมง หลวงพ่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ถามว่าน้ำมีพอกินพอใช้หรือยัง ลูกศิษย์ตอบว่าน้ำมีพอกินพอใช้แล้ว หลวงพ่อท่านหลับตา ผ่อนลมหายใจยาว แล้วจากพวกเราไป เสียงกลองเพลีตีบอกข่าว พ่อทองคูณช้างคู่บารมีของหลวงพ่อ เอางวงเหี่ยวหน้าต่าง ส่งเสียงร้องราวกับใครกระชากหัวใจ แม่ดอกปทุมน้ำตาไหลพราก เอนหัวถูไถกับกุฏิ ราวกับจะได้สัมผัสกับหลวงพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เสียงร่ำไห้ระงมไปทั่ววัด อีก1 ปีต่อมา ตรงกับวันจันทร์ที่ 7 เมษายน ปีพ.ศ. 2495 จึงมีงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อเดิม รวมสิริอายุ 91 ย่าง 92 ปี 70 พรรษาค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้นะคะ และสังกะสีผุๆในวันที่ท่านมรณภาพ ไม่พบเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียว พบเพียงคัมภีร์7ตำนานที่ท่านใช้สวดเช้าค่ำเพื่อขัดเกลากิเลส ส่วนพัดยศที่ท่านเห็นด้านหลัง เป็นพัดยศจากรัชกาลที่ 6 ค่ะ ส่วนจีวรด้านหลังที่ท่านเห็นเป็นจีวรที่คล้องให้ท่านตอนท่านมรณภาพ หากสังเกตดีๆจะเห็นคราบบุพโพหรือคราบน้ำเหลืองติดอยู่ค่ะ ส่วนจีวรที่ท่านครองอยู่นี้ เป็นจีวรที่ท่านใช้จริงตอนท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจะใช้เพียงครั้งเดียวและมอบให้แก่พระผู้อื่น หลวงพ่อเดิมคืออริยสงฆ์แห่งบ้านหนองโพ และชาวนครสวรรค์ที่สมควรแก่การบูชาและการกราบไหว้ค่ะ